สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้อูน้ำชัยก็เอาน้ำโชคกลับมาตามโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองเด้อครับผม เอาน้ำโชคเป็นได้เลขเล่ามื้อคืน
ห้าสองค่ะเข้า
ห้าสองตรงๆครับมีแม่เอฟ
ลง
ซี เพิ่นพิมพ์มาวางได้ก่อ
เบิ่งบ่ทันพะนะ
เบิ่งบ่ทัน <laughs> ลงแตะโดนแล้วลงแต่จักโมงเอาน้ำโชคเลขเล่า
ลงแต่โดนแล้วเด้ <laughs> รอเที่ยงพู้น
ประมาณรอๆเที่ยง
ทั้งฝนตกเนาะ หมู่คือว่าน
อ๋อ รู้แล้วครับท่านผู้ชม เป็นหยัง เอฟ ซี ทางช่องคือบ่เห็น ผมลืมแชร์ออมน้ำโชคครับ
หรือว่า
แม่น
ต้องกดกระดิ่งไว้พร้อมเดะ ยามคลิปมันลงมันสิแจ้งเตือน
แม่น ต้องกด กดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับท่านผู้ชมกดติดตามแต่ว่า คลิปออมน้ำโชคลงดีคนบ่เห็น มากมายหรือว่าแม่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่ามาบ่ทัน มันก็ผิดที่ผมอีกเทื่อหนึงแหละครับเพราะว่า ผมบ่ได้กดแชร์ออมน้ำโชคเพราะว่าช่องผม ใหญ่กว่าออมน้ำโชคเนาะครับคนติดตามเยอะกว่า เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะกดแชร์ให้ออมน้ำโชคสู่คลิปเด้อครับท่านผู้ชม ผมนึกว่าออมน้ำโชคอ่าคนติดตามพันกว่าขึ้นมาแล้วมันก็สิ ปล่อยลงสาธารณะแบบคนเขามาติดตามเยอะๆ
ลาง ลางคนไปเห็นคลิปเก่าลงวันที่เดียวกัน
อืม
ก็มีบัดนี้
โอ้เพิ่นก็สับสนไป
ค่ะ
นั่นแหละครับบ่เป็นหยัง ตามกันไหมครับคลิปนี้ครับอาจารย์พานทองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโค้งสุดท้าย ก็ขอบคุณอาจารย์พานทองเด้อครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ป่ามันคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตก
ทางเลี่ยง
เป็นแต่ได้เป็นแต่ได้ขุดบ่หรอน้ำโศก
ทางนี่แหล้วไปได้บ่แหล้ว
มันเป็นโศกดิ
ลมอันเป็นโศกเนาะ
ชมวิวกันนะเฮา
ครึ้มอีกแล้ว
ครึ้มอีกแล้วครับท่านผู้ชม
มื้อวานก็จั่งซี้ล่ะ
เป็นพายุแบบว่า เป็นหางเนาะอ้อมอ้อมเฮาเลย เป็นพายุ โอ้บ่คือดอกอน้ำโชค ยามใดเนาะสิ
ขึ้นบ่ได้นั่นแหละ
สิแล้วบาดนี้เหลือหน่อยๆดิออม นั่นแหม ค่าเดียวจะแล้วแล้ว
เน่าอีกแล้วบาดนี้
เสร็จเลยเด้อครับท่านผู้ชมหม้องนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยไปแล้ว นี่แหละครับเบิ่งแต่ทางอูน้ำใช้เหยียบไปจังซี่ก็ล่มแล้วครับอีแตนนี่หนักเป็นตันสามตันขึ้น บ่ไหว
โอ้ย บืนขึ้นได้บ่บาด
บัด ทางสิลงไปเอาติออน้ำโศก
หม้องตารางก็มีเดะ
หม้องตารางก็มีทางลงนี่แหละครับหนึ่งทางรถอีแตน
ขึ้นบ่ได้อีก
ล่าสุด บ่แล้วจักเทื่อ
<laughs>
โอ้ยเสียดายครับ
ฝนตกซุมื้อ
แม่นอยู่ แทนที่มันก็สิแล้วแต่โดนนั่นแหละครับเพราะว่ามัน หลายไร่หลายหม้องเนาะ
ค่ะ
ทางหน่อยเขาก็เก็บ อ่า ไปหม้องคักๆแล้วหม้องหลายๆเหลือแต่หม้องย่อยๆน้อยๆนี่แหละครับท่านผู้ชมเก็บไว้สุดท้ายมันก็เลยยากแหน่อย่างน้อยหม้องเทิงนี่ก็หัวดีๆก็เอาลงไปหมดแล้วครับ
ค่ะ
หม้องนี้ประมาณจักไร่เอาน้ำโศกคิดว่า เฮ็ดอยู่สองมื้อแล้วเลย
ไกล
มื้อที่สามเหลือหม้องนิดๆคอนเอาครับท่านผู้ชมเอาขึ้นมา
มันบ่หลายดอก
บ่หลายครับค่าเดียว ฝึกครับผม ฝึกวีซ่า
ห่าเทื่อ
ทนแดดทนฝน
ห่าเทื่ออยากไป อั่น ต่างประเทศ
โอเคไปต่างประเทศติ แต่ว่าทนแดดนี่อู้น้ำใช้กับผ่านการฟุตบอลมาแล้วแต่ว่ามันก็บ่คือกันเนาะ ฟุตบอลเนี่ยเก้าสิบนาทีแต่ว่า
เออ ฟุตบอลเราม่วนเนาะ
ฟุตบอลเฮาม่วนแต่ว่าอันเวียกนี่เฮาต้อง อดทน
มันม่วนหมดแหล้วเฮ็ดเวียก
อืมมันบ่ม่วนคือกีฬา มันก็ร้อนคือกัน
<chuckles>
แต่ว่าอยู่ความอดทนคันคันมักนี่ร้อนปานใดก็ไปเดะเนาะออนำโชค
ค่ะ
อันเดียวคันเฮาบ่มักนี่ บ่ร้อนจั่งใดเฮาก็บ่ไปนี่ล่ะครับ
ทำท่าแดดออกเดะ
ทำท่าแดดออกแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ คือมื้อวาน
คือมื้อวานติ ป๊าดทางสิไปแหม
ตกบักแรงมื้อวานเทิงลม
ตกแรงขนาด ออนำโชค ตามเลขลาวอีกแหน่เด้อของพ่อใหญ่
ค่ะ
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นทักมาหาอีก ทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทางสิลงไปอีกนี่
อันแต่กี้ก็เป็นหนทางก็เป็นอันนี้ดีดีเดะ
พอออม
อันนี้น้ำเซาะมันเลยเป็นจั่งซี้
อืม โอ้ พอนำโชคมาสำรวจหมดแล้ว
ค่ะ เพิ่นว่า
รู้แล้ว
รถไปบ่ได้ คือสิไปบ่ได้
บ่ คันคันทางพู้นมาได้ก็ลงนี่บ่ได้คือเก่า
อยู่คนสิคาในไร่
ก็เลยแบบ หมดปัญหาเลย รถไถก็บ่มีสิลากปานใดมีแต่คันน้อยน้อยเนาะบ่มีคันใหญ่โซ่ก็โซ่น้อยน้อยไว้ท่าลากยามมันแห้งแห้งแต่คันดินหล่มจั่งซี้นี่ต้องใช้กำลังรถหนักแหน่นี่ล่ะครับ
ค่ะ
เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ เบิ่งสภาพอากาศบรรยากาศเรียบร้อยแล้วครับ
ครึ้มอีกแล้ว
ครึ้มอีกแล้วว่าแต่เข้าร่มนี่ครับ
มานี่
อาจารย์พานทองครับวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบแปด สามตัวบนครับผมหกเจ็ดสองเน้นที่หกเจ็ดสองด้วยครับท่านผู้ชมหกเจ็ดหรือว่าหกสองเจ็ดสองนี่แหละครับแนวทางตัวเลขของอาจารย์พานทอง ส่วนเลขล่างครับผมสามหนึ่งครับตรงๆไปเลย เม็ดเดียว แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆครับจากอาจารย์พานทองครับ มักกะจัดขัดกะผ่านครับท่านผู้ชมเอาน้ำโชคมีตัวมักบ่ในนี่คิดว่า
มักหนึ่ง
มักหนึ่ง
<chuckles> มักตัวเดียว
มักตัวเดียวครับคือหนึ่ง
ค่ะ
ยืนหนึ่งไปเลย
แม่น ค่ะ
ใกล้สิออกไปได้เก้าเดือนหกมื้อแล้วแม่นบ่
ค่ะ
เก้าเดือนหกวันแล้ว
รอเวลา ท่าแต่มันเจ็บเท่านั้น
รอ ถ้าแต่มันเจ็บ
<chuckles>
กับน้ำคำแตกเนาะ
ค่ะ
โอ้แต่ย้านคักพอนำโชค
อุ๊ย
เข้าไปเบิ่งคลิปบ่ได้ก็ตกใจบ่นั้นบอกว่าอย่าเข้าไปเบิ่งมันตาย้านก็บ่ตาย้านหรอกเนาะมันก็ธรรมชาติ คนเราก็ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะเกิดแก่เจ็บตาย
โอ๊ย กว่าสิออกบาดนี้
อืมก็สิออก
<chuckles>
นี่แหละครับอาจารย์พานทองครับวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบแปดบนหกเจ็ดสองล่างสามหนึ่งครับผมมักกะจัดขัดกะผ่านนี่แหละครับแนวทางจัดให้ด่วนๆเด้อครับผมเอา นี่คือคลิปแรกให้ เอฟ ซี ทางช่องฝากติดตามให้ในเด้อครับท่านผู้ชมครับ สำหรับอาจารย์พานทองครับช่วงนี้อูน้ำชัยก็เห็น เอฟ ซี ทางช่องเขามาให้กำลังใจเยอะ พอสมควรเนาะครับผมขอบคุณเด้อครับที่เขามาติดตามอีกครั้ง มื้อนี้ก็ เป็นแต่คือบ่หรอน้ำโศกคุณมัน
จักค่ะ สงสัยสิตกอีกเด้บัดนี้
อันตกอีกก็เรียบร้อยแล้วบัดหมดสิทธิ์เลยล่ะครับท่านผู้ชม ปล่อยให้มันเน่าอยู่นี่ล่ะเบิ่งทรงเป็นปุ๋ยเนาะ มันเหลือน้อยๆเองดอกแต่ว่าเสียดายให้ทางล่าง
บ่ได้ฮอดเงินติ
แม่น
เน่าถิ้ม
หม้องนี้เราก็ได้เงินแล้วล่ะแต่ว่า หม้องไร่ทางล่างนี่มันเสียดายมันหลายอยู่พอได้สองรถอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าไร่นี่เหลือน้อยๆได้ประมาณครึ่งรถนี่แหละครับได้บ่หลาย มันแล้วแล้ว เหลือแต่ทางล่างนั่นแหละครับ
ลงทุนไปก็เน่า
ลงทุนไปก็เน่า
<laughs>
โอ้ปลูกใส่ไร่นาเนาะ มันก็ตั้งเปลี่ยน
มันน่ะ อันนี้ก็บ่แม่นไร่นาก็เน่าคือกัน มันน้ำ
แม่นอยู่ดอก มีแต่หม้องนี้ล่ะบ่เน่า
มันอยู่สูงเนาะ
มันอยู่สูงครับลงมา เอามาเบิ่งนำกันอีกสักครั้งครับท่านผู้ชม อาจารย์พานทอง วันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบแปดบนหกเจ็ดสองล่างสามหนึ่งครับ เอาน้ำโศกมีวิวเมืองใดอีกบ่นี่พาไปเบิ่งนี่
มีค่ะ
เขาเจ้าตึกสะดุ้งติ
แม่น มื้อวานน้ำ
น้ำไหลติ
หลาย น้ำมาก
จะพาไปเบิ่งน้ำมากครับท่านผู้ชมน้ำไหลหลาก
<laughs>
<laughs> ปานออกข่าวรถเอาน้ำโศกก็ได้ นี่แหละครับอาจารย์พานทอง
สำรวจพื้นที่
มีให้ เอฟ ซี เพียงส่ำนี้แหละครับมักกะจัดขัดกะผ่าน เดี๋ยวมื้อนี้ออน้ำโศกจะพาไปสำรวจพื้นที่ สำนักใด <laughs> สิพาไปตามครับผม นี่แหละครับคลิปแรกก็มาเปิดหัวมวนอยู่ ตรงไฮ่ตรงหน้าไฮ่มันนี่แหละเนาะ
ไร่ ค่ะ
ไฮ่มันใหญ่ยักษ์ของอน้ำโศก ไฮ่นี่ต้องมีแต่แม่ยิ่งแหละครับเฮ็ดจังใดเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากผู้ชาย
ผู้ชายเฮ็ดฝนสิตกโลด
แม่น
<laughs>
<laughs> เพิ่นสิตกโลด
พู้น
ต้องเอาอน้ำโศกมาจังแรงครับผม มันสิตกบ่นี่อน้ำโศก
<laughs> บ่แล้งเด้อ ตกซุมื้ออยู่
โอ้เอาท้ายคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับพ้อกันใหม่คลิปสองคลิปสามหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ